มดดำเผยพิงกี้นอนร้องไห้หลังถูกสั่งย้าย หลังจากมีข่าวดาราสาวพิ้งกี้สาวิกา ถูกรวบตัวเกี่ยวโยงกับคดีแชร์ พร้อมกับคุณแม่และพี่ชาย ยังคงเป็นคดีที่ทุกคนให้ความสนใจ และติดตาม หลังจากที่ศาลอาญาได้มีคำสั่งยกคำร้องประกันตัว เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง และมีผู้เสียหายจำนวนมากในครั้งนี้สูงถึง สองจุดห้า พันล้านบาท ซึ่งตอนนี้พิงกี้พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชาย ได้ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำทันที และล่าสุดมดดำคชาภา ก็ได้เผยผ่านรายการแฉว่า จะได้ประกันตัวหรือไม่ พิงกี้ก็เริ่มนอนร้องไห้ เริ่มเครียดแล้ว แต่พยายามจะไม่เครียดมาก ก็เพราะว่าอยู่กับคุณแม่และวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว กักกันโรคเสร็จแล้วก็ต้องย้ายตัวไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งคือแดนแรก รับก็ต้องปรับตัวอีก และคนในบ้านพิงกี้ก็โดนรวบตัวด้วย จึงทำให้ยังไม่มีการแต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการ